ครับ โอ้ย เก็บม่วนหลาย ครับ อยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยครับ มาเก็บนำกันเด้อครับพี่น้อง โอ้ มาได้ขาครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุยอีสานพาลุยกับพาพี่น้องมาหาเห็ดอีกคือเก่าครับ นี่มาเก็บเห็ดปวกจิกอีกคือเก่าแหละครับ หมานบ่หมานครับ มาลุ้นกันครับพี่น้อง หาอยู่หากินกันไปเนาะ ยามเศรษฐกิจบ่ดี เอาก่อนนี่หาเห็ดก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม และกดกระดิ่งครับพี่น้อง เพื่อติดตามคลิปต่อไปครับ เอาหาเห็ดก่อนนะครับบัดนี้ ครับ ครับ ป่า ครับ มาพ้อ โอ้ มีแต่น้อยๆ ครับ ครับ โอ้ นี่งามแน่อยู่ เห็ดปวกจิกมันก็ดอกส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ครับ แล้วก็กำลังหาอยู่นี่ ครับ มันกำลังเก็บอยู่นี่
โอ้ ก็อยู่หัวดอกเห็ด
นี่แต่ดอกน้อยๆ ครับ พองามๆ นี่ละ
ดอกเห็ดก็น้อยโพด
ก็มีแต่
ครับ เห็ดปวกโพนครับ ดอกใหญ่ครับ นี่ครับ พ้ออยู่โพนหนึ่งครับ ขี้ สงสัยเพิ่นเก็บไปแล้วล่ะครับเนี่ย แต่มันเหลือเศษเพิ่น ดอกใหญ่อยู่ครับ โอ้งามครับพี่น้อง ออก มันอยู่มื้อเนี่ย ที่แรกมันสิบ่ได้แกงครับ นึงครับเนี่ยมีแต่ดอกงามๆครับ ครับห้อยเพิ่นเอาไปแล้ว รอบหนึงครับเนี่ย ห้อยเพิ่นเอาไปแล้ว ครับมึง โอ้ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ มึงครับ โอ้ยเพิ่นคือสิได้หลายเลยเนาะ ครับผม เก็บแบบบ่ได้เคลียร์เลยครับ เก็บมือเนี่ย ตั้งเสื้อเรือเทเลเลยครับ ครับมันหมานแล้วครับครับออกเต็มโพนเลยครับ งามครับครับ โอ้ยเก็บพ่นเดียวเลยเหรอครับเนี่ย หมู่เดียวครับเนี่ย เก็บดีเก็บมวนครับ มันเกิดอยู่เป็นแป้นเลยครับเนี่ยมัน ว่าจะมาเก็บเห็ดปวกจิกครับ มาพอเห็ดปวกไหญ่ครับพี่น้อง ที่ว่าโอ้หมานคักอยู่ นี่ครับเนาะ โอ้ได้แกงไงแล้วครับ นี่ครับ อยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยครับ มาเก็บนำกันเด้อครับพี่น้อง โอ้ มาได้ขาครับ ครับ โอ้ย เก็บม่วนหลาย เบิ่งครับ มีแต่ดอกตุ่มๆ พองามๆ นี่ครับ เก็บม่วนหลายครับพี่น้อง มาเก็บนำกันเด้อ เอาเก็บต่อก่อนครับบัดน่ะ โอ้ อันนี้ฮอยแมงกินขามันครับ นี่ครับ พอตุ่มๆ นี่ครับ ครับ มันทางเนี่ย มาเก็บเห็ดปวกจิกครับ เห็ดปวกน้อยมันออกครับ มันสบคัก ฟุกคักฟุกแน่ครับพี่น้อง หมู่เดียวครับ หมู่บักใหญ่เลย ขนาดฮอยเพิ่นเอาไปแล้วเด้นะ ครับ โพนเดียวครับ ได้แกงใหญ่เลยครับมึง มีแต่ดอกงามๆครับมึง เห็ดปวกครับ มาเก็บเห็ดปวกจิกครับ ได้เห็ดปวกจิกน้อยๆครับ วันนี้มาพ้อโพนหนึ่งครับ เหลือจากเพิ่น เพิ่นบ่มาซ้ำอีกได้อีกครับมันนะ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ เห็ดปวกหมู่หนึ่งครับพี่น้อง มาเก็บเห็ดปวกจิกครับ ได้เห็ดปวกใหญ่ครับ ถือว่าหมานครับ ฝากไว้เด้อครับ ลูกอีสานพาลุย ลุยไปตรงหนตรงแห่งที่มีของกินแบบอีสานบ้านเฮาครับ มาคลิปนี้จะได้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งครับพี่น้อง เพื่อติดตามคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ